ประเภทที่สี่ค่ะ นิพพาน พระพุทธองค์ได้ทรงแสดงพระธรรมที่ละเอียดและลึกซึ้งอย่างยิ่งค่ะ และเป็นความจริงสามารถที่จะพิจารณาไตร่ตรองให้เห็นถึงความเป็นจริงได้ และเมื่อกล่าวถึงสภาพธรรมนั้น พระองค์ก็ได้ทรงแสดงสภาพนามธรรมที่แตกต่างกันเป็นสองประเภทค่ะ ประเภทแรกก็คือ นามธรรมที่เกิดขึ้นรู้และรู้อารมณ์ได้แก่จิตและเจตสิก ส่วนประเภทที่สองได้แก่นามธรรมที่ไม่เกิดขึ้นรู้จึงไม่รู้อารมณ์ คือนิพพานค่ะ นิพพานนั้นเป็นสภาพธรรมที่ไม่เกิดและก็ไม่ดับแต่มีจริงค่ะ พระอริยบุคคลเท่านั้นค่ะที่จะ ที่ประจักษ์นิพพานแล้วจึงจะทราบว่าตนได้ประจักษ์ซึ่งนิพพาน สำหรับพระอริยบุคคลขั้นต่างๆนั้นก็จะต้องอบรมเจริญปัญญา เข้าใจสภาพที่เป็น เกิดขึ้นตรงตามความเป็นจริง มีความเข้าใจถูก มีความเห็นถูกเป็นไปในหนทางที่ดับกิเลสก็คือมรรคมีองค์แปดค่ะ ได้แก่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกเป็นต้น ถ้าไม่เคยอบรมเจริญปัญญาเลย ก็ไม่สามารถที่จะถึงความเป็นพระอริยบุคคลใดๆได้ พระอริยบุคคลลำดับสูงสุดก็คือพระอรหันต์ พระอรหันต์นั้นเมื่อดับกิเลสสิ้นแล้วก็จะไม่มีกิเลสใดๆเกิดขึ้นได้อีกเลย แต่พระอรหันต์นั้นยังมีจิตที่เกิดดับ ได้แก่จิตและเจตสิกนะคะ แต่ไม่เป็นไปกับหนทางที่ เป็นไปกับกิเลสค่ะ พระอรหันต์นั้นยังมีการเห็น การได้ยิน การได้กลิ่น การลิ้มรส กระทบสัมผัสทางกาย นั่นเป็นผลของการรับกรรมก่อนเป็นพระอรหันต์ พระอรหันต์จึงมีจิตใจที่ดีงามช่วยเหลือเกื้อกูลบุคคลอื่นๆ แต่ไม่ใช่กรรมนะคะ เป็น ซึ่งเป็นเหตุให้ได้รับผลคือวิบาก ที่กล่าวว่าพระอรหันต์นั้นยังมีการเกิดดับสืบต่อกันของจิตนั้นจนกว่าจะดับขันธปรินิพพานค่ะ ก็คือจิตขณะสุดท้ายในสังสารวัฏ และจะไม่มีการเกิดขึ้นอีกเลย พระอรหันต์จึงเป็นผู้สิ้นทุกข์ด้วยประการทั้งปวง ค่ะ การศึกษาแต่ละคำของพระพุทธองค์ค่ะ ให้ละเอียดลึกซึ้ง เป็นประโยชน์มากๆ และมีคุณค่าเหนือสิ่งอื่นใดในการที่เกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์นะคะ ที่ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ได้เข้าใจ ได้สะสมสืบทอดความสืบต่อพระธรรมที่พระองค์ทรงแสดง ก็จะเป็นที่พึ่งให้กับทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไปค่ะ ค่ะ นี่คือความหมายของ อ่า ธรรมะทั้งสี่ประเภทนะคะ จิตเจตสิกรูปและนิพพานค่ะ ทุกสิ่งเป็นเรื่องที่ละเอียดและลึกซึ้งค่ะ และก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่จะเข้าใจนะคะ คงจะต้องสะสมและอบรมปัญญาไปเรื่อยๆค่ะ เนื่องจากเป็นพระปัญญาของพระอริยบุคคล ซึ่งสะสมมาหลายโกฏกับแสนโกฏกับเหลือเกินค่ะ แต่ ก็ไม่ ละความพยายามค่ะ ศึกษาต่อไปเรื่อยๆ เมื่อไรก็เมื่อนั้นค่ะ ยังไงแล้วก็ต้องขอขอบคุณสื่อการสอนนะคะ และเนื้อหาสาระทั้งหมดค่ะ กับนอบน้อมท่านอาจารย์สุจินต์บริหารเขต และ เหล่าคณาจารย์ของมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนานะคะ และหนังสือหลายๆเล่มที่ก็หาข้อมูลเพื่อที่จะมา ศึกษาค่ะ อย่างไรแล้วขอบคุณมากนะคะ กลับมาพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ